ต้น ต้น ฮู้ <laughs> คลื่นใหญ่ เฮ้ย คลื่นมาแล้วเว้ย <laughs> น้ำขึ้นเว้ย ยูฮู action หน่อย action หน่อย เซ็กซี่เซ็กซี่ เซ็กซี่ทุกคนเลยเว้ย <laughs> เอ้ย ยูฮู
ยอมแล้ว
สุดยอด <laughs> หมด หมดแล้ว
รอด้วย
หมดแรงแล้วเหรอ หมด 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 ไอ้ยาลูก เย้ กับลุงน้อย
ปั่นจักรยานเปล่า
มันมีเสมอต้นเสมอปลาย แล้วเราก็ลืมมัน
นัด ที่เป่าคนไปปั่นจักรยานคนหายเหรอ น้องน้อยเตะบอล
ไปไหนไม่มีอะไรที่จะบอก
ตาน้อยเตะบอลเสร็จตาน้อยเดินมาบอกไปเล่นน้ำทะเลไปกับตาน้อย
เราก็นึกว่า หลังเนี่ยจะไปไหนเขียนชื่อติด
นี่ ถ่ายแล้วกันมาเพียบ
วีเลยแหละ
เฮ้ยนั่งพับเพียบแล้วก็ถือนี่
ถ่ายรูป
พี่แหลมเว้ย2 ขวดแล้วเว้ย
ไม่ได้กินเลยอ่ะเปิดขวดน้ำเดี๋ยว
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
สุดยอด รอโยกันรอโยกัน
โยแล้วโยแล้ว
แล้วจะไม่มีขวดมา ก่อนเดี๋ยวก่อน
อันนี้วีเลยนะ โอเค
สัมมนา สัมมนามึงไงเนี่ย
ปลอมลายเซ็นเจ้ารองเจ้ากรมเจ้าผอสำนักชนะ
โอเค ถ่ายทุกคนนะ เห็นหน้าทุกคนนะ
ถ่ายทุกคนแล้วก็รูปติด กลับไปพรุ่งนี้มัน
เอาใจเอาใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาใจ
ไอ้ด้าน ไอ้ด้านมึงอย่านะเว้ย ไอ้ด้าน
ไม่น่ายังซีนกูเลยดอน
เอาเลยละมึงดูเอาหัวหน้าลงนะ
เฮ้ยเฮ้ยจะลงนี่หว่าเฮ้ยมึง20 บาทมึงโดยดอนแน่ทำไมรู้เนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แม่งเอาจริงไอ้เหี้ยแม่งแย่งซีนกูเลยอ่ะแม่งเอาจริงไอ้เหี้ยดอนอ่ะ บอกแล้วอย่าไปเล่นกับมันไอ้เหี้ย โอ้ยปอนมึงไม่หวังไม่เรื่องเลยอ่ะ มึงไม่เรื่องเลยมึงดูไอ้ดอนเนี่ยมันตัวใหญ่น่ะ
โอ้โห
มันแย่งซีน แค่กูคิดนะ
มันรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยมึงเซ็นถึงกันเหรอ สวยเลยบอก หัวหน้าวิทย์บอกหัวหน้าวิทย์บอกกูเกี่ยวเลยด้วยวะเนี่ยเพื่อนเลยแล้วไม่รับผิดชอบกูเลย
แล้วก็ปล่อย
แล้วมันเอาเกมมาเปลี่ยนด้วย
ไหนอุ้มหัวหน้าประวิตรเมื่อกี้เนี่ย
จริงมันยกแบกขาสองขาเลยเนี่ย
นึกว่าใคร
โยนทะเลไปแล้ว หัวหน้าวิทย์ยืนงงเลย
ไม่ลงอ่ะไม่ลงอ่ะไม่ลงน้ำอ่ะ
งงละงง
หัวเจนนี่เกิดเป็นสาวอยู่
เลยอะ โชว์กำลังเลย
อากาศรุ่นหนึ่ง
โอ้ แค่เดินเตะแค่เนี้ย ยังรู้สึกเลยว่าโอ้โห
ล้า100อะ
เหลือ10อะไร
รู้
อะไร
จับหัวหน้าวิทย
รู้แรงเลยพี่
ลง ไม่ลงไม่ลง เขาเกรงใจ เกรงใจนิดนึง
นี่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 
อุ้มอุ้ม
เดี๋ยวตอนกลับดิ
ตอนกลับเงียบกริบ
หลับ